ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับและคลิปนี้การพยากรณ์ครั้งนี้นะครับก็เป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดไม่ได้เจาะจงคุณสองคนไหนนะครับเป็นการพยากรณ์รายปักษ์สัปดาห์นี้นะครับเริ่มกันตั้งแต่วันที่ หก จนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นการพยากรณ์ของคุณสองหรือผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขสองนั่นเองนะครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะคุณสองจ๋าขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับขอบคุณครอบครัวโหราปัญยิ้มยินดีต้อนรับเสมอนะครับเอาละฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปนะครับเรามาดูว่า สิบห้า วันก่อนหน้านี้คุณสองเจออะไรมาบ้างนะครับเรียกได้ว่าสิ่งที่คุณสองเจอนั้นค่อนข้างจะเบื่อหน่ายท้อแท้จิตใจกันเลยนะครับเหมือนโดนแรงกดดันแรงกดหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเราพอสมควรเลยนะครับทำอะไรก็มักจะมีอุปสรรคนั่นเองโดยเฉพาะเรื่องของคู่รักนะครับผู้ใหญ่เจ้านายนะครับคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่านั่นแหละฮะจะเข้ามามีผลกับเราเสมอๆเรียกได้ว่าแรงกดดันค่อนข้างจะเยอะมากจนทำให้คุณสองนั้นเหนื่อยหน่ายกับคนเหล่านี้นะครับแล้วก็ทำอะไรเขาไม่ได้ด้วยส่วนใหญ่ได้แต่รับชะตากรรมตัวเองนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาไปเนาะนั่นก็คือสัปดาห์ก่อนทำให้จิตใจคุณสองนั้นค่อนข้างจะเบื่อหน่ายเอาพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ยังผ่านมาได้เพราะว่าสรุปรวมๆแล้วเรียกได้ว่าคุณยังรับมือกับมันได้ตั้งสติกับมันได้นั่นเองนะครับคุณสองเอาละฮะเรามาดูว่าการงานค้าขายการเงินสุขภาพนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาต intro มา ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับการพยากรณ์ครั้งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ หก จนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นดวงรายปักษ์นะจ๊ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไปเร็วๆเนาะการงานของคุณสองนะครับในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรยังเจอวิกฤตหนักๆอยู่คุณเจองานที่ค่อนข้างเหนื่อยหนักนะครับถาโถมเข้ามาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆหรือหน้าที่รับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ๆแล้วมันเหมือนกับเกินกำลังที่คุณสองนั้นจะต้องดูแลมันเหมือนกับมันมากเกินไปหรือเรียกได้ว่าเราจะต้องไปศึกษาไปดูข้อมูลอะไรลักษณะแบบนั้นจนทำให้มันเหมือนกับว่างานเนี่ยมันดูเหนื่อยจังเลยแต่ถามว่าทำไปได้ไหมคุณสองทำได้ครับเพียงแต่ว่าไอ้งานที่มันเข้ามาเนี่ยคุณยังยังต้องตั้งรับนะครับแล้วก็ต่อสู้มันไปถามว่าทำได้ไหมทำได้แน่นอนผ่านได้ไหมผ่านได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าต้องจัดการดีๆอย่าเพิ่งตกอกตกใจหรือวิตกกังวลไปก่อนเพราะฉะนั้นแล้วตั้งรับดีๆผ่านได้แน่นอนครับกับโปรเจกต์เหล่านี้มันจะส่งเสริมให้สำเร็จด้วยแล้วงามด้วยแล้วดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้เป็นช่วงส่งเสริมในเรื่องการงานของคุณสองเลยละฮะเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับถูกไว้ใจจากเจ้านายผู้ใหญ่อะไรลักษณะแบบนั้นจนทำให้เราเนี่ยมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นมันจึงทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายกับเรื่องตรงนี้นั่นเองแต่สุดท้ายผ่านไปได้แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะครับต่อกันด้วยการค้าการขายนะครับสำหรับการค้าขายของคุณสองต่างๆนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับโอ้โหออเดอร์ปังยอดเยอะหรืองานมันล้นมือจนคุณสองนั้นทำไม่ทันขายไม่ทันขายดีม มากๆหรือเตรียมโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่จะออกมาขายใหม่หรือการไปเอาของมาขายอีกสิ่งต่างๆเหล่านี้มันรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินแต่ถามว่าขายได้ไหมขายได้ครับยอดขายดีไหมดีขึ้นเลยล่ะฮะเพราะฉะนั้นแล้วขยันเข้าไว้ช่วงนี้เป็นขาขึ้นนะครับเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการค้าขายคุณสองจ๋าคุณสองต้องขยันมากๆยิ่งขยันงานยิ่งมากยิ่งขยันออเดอร์ยิ่งเข้ายิ่งขยันยิ่งเฮงปังรวยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอให้คุณสองนะครับอดทนและสู้น้ำขึ้นให้รีบตักนะจ๊ะต่อจากค้าขายแล้วเรามาดูความรักนะครับเริ่มกันที่ความรักของคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้เรียกได้ว่าโอ้โหค่อนข้างจะเหงามากเลยจิตใจเนี่ยวุ่นวายอยู่กับเรื่องต่างๆรอบตัวมากๆเลยเรื่องคนนั้นคนนี้คนนู้นอะไรแบบนั้นเรื่องของการงานการค้าขายเรื่องของการทำอะไรต่างๆจนทำให้บางครั้งเนี่ยคุณลืมเรื่องความรักไปเลยเพราะว่าเหนื่อยเบื่ออะไรอย่างนั้นนะครับแต่ในขณะบางอารมณ์คุณก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันเหนื่อยคนเดียวจังเลยอยากจะมีใครสักคนเข้ามาดูแลมันจะมีเป็นลักษณะสองแบบเท่านั้นเองนะครับถามว่าช่วงนี้มีไหมก็ยังไม่มีนะครับเพราะมันยังวุ่นวายกับงานแล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบของคุณสองอยู่ทำให้คุณสองนั้นก็เหนื่อยกับการงานดีแล้วล่ะครับอย่าเพิ่งเหนื่อยกับความรักเลยเพราะช่วงนี้ขาขึ้นในเรื่องของการงานการเงินมันก็ต้องตามมาด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนโสดยังไม่แนะนำที่จะให้ลุกเรื่องความรักนะครับต่อกันด้วยของคนมีคู่นะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้คนมีคู่นั้นแฟนของคุณคู่รักของคุณคู่ครองของคุณนะครับค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจมากๆในช่วงนี้เรียกได้ว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทานนู่นอยากกินนี่คุณเป็นคนที่จะต้องสรรหาเอาอกเอาใจเข้ามาดูแลมากยิ่งขึ้นมันจึงทำให้คุณสองนั้นเหนื่อยมากๆเหนื่อยกว่าเดิมนะครับเพราะเราจะต้องเข้าไปจัดการดูแลบริหารในเรื่องต่างๆของคู่รักคู่ครองด้วยเช่นเดียวกันกับบริวารก็เช่นเดียวกันกับลูกหลานก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วมันจึงทำให้คุณสองค่อนข้างจะเหนื่อยและเบื่อกับความรักในบางครั้งคู่ครองของคุณคนรักของคุณนั้นค่อนข้างจะเยอะไปนิดนึงในช่วงนี้นะครับถ้าฟังแล้วตั้งรับหน่อยนะจ๊ะมันจะเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะครับมาดูกันเรื่องการเงินดีกว่าจะได้สบายอกสบายใจการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรเรียกได้ว่านะครับการเงินของคุณสองนั้นค่อนข้างจะมีรายจ่ายเกินตัวนะครับช่วงนี้เรียกได้ว่าอะไรที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดมันอาจจะมีเกิดมาตูมหนึ่งลักษณะแบบนั้นหรืออะไรที่ไม่คิดว่ามันจะต้องเสียมันอาจจะมีเรื่องให้เสียสักนิดหนึ่งเท่านั้นเองละครับแต่ถ้าเสียแล้วจบครับมันมีแค่ครั้งเดียวใหญ่ๆหรือสองครั้งใหญ่ๆเท่านั้นเองในช่วงสัปดาห์นี้แต่ในส่วนอื่นๆก็คือยังเป็นรายจ่ายปกติรายรับยังคงน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็ยังไม่ค่อยปังในเรื่องของเงินสักเท่าไหร่เก็บให้ดีนะครับดูแลให้ดีจัดการให้ดีมันจะผ่านไปได้นะครับต่อจากการเงินนะครับเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพของคุณสองนะครับจะเป็นอย่างไรในช่วงสัปดาห์นี้ให้ระวังเรื่องของความคิดความเครียดนะครับในเรื่องของความซึมเศร้านะครับในเรื่องของความคิดมากเท่านั้นเองเพราะว่ามันจะมีบางเรื่องเข้ามาทับส่วนใหญ่อะไรอะไรก็คุณสองเช่นเดียวกันนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยเหมือนคนที่แบบว่า คนนั้นก็ถูกใจให้คนทำคนนี้ก็ปรึกษาในเรื่องนี้อะไรแบบนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีแต่สิ่งที่คุณสองเจอนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับเหมือนกับว่าเจ้านายผู้ใหญ่หรือลูกน้องหรือบริวารหรือคนรอบข้างเนี่ยเขาไว้ใจคุณเขาจึงให้งานนะครับให้ความไว้วางใจจนทำให้คุณสองนั้นจะต้องเข้าไปดูแลเป็นที่ปรึกษาหรือเข้าไปช่วยจัดการในสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจึงทำให้คุณสองนั้นเหนื่อยและในความเหนื่อยเนี่ยแหละครับมันก็จะมีความเครียดความคิดมากในเรื่องของเราต้องคิดช่วยเขาเราต้องคิดการทำแต่สุดท้ายการทำทุกอย่างออกมาก็สำเร็จหมดนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายไม่ได้หนักหนาอะไรเลยเพราะฉะนั้นสุขภาพก็ไม่ได้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ให้ระวังไว้นิดนึงในเรื่องของตับนะครับถุงน้ำดีนะครับเกี่ยวกับกระเพาะอาหารอะไรลักษณะแบบนั้นให้ระวังเรื่องของสายตาแล้วก็เอ็นข้อเข่าข้อแขนลักษณะแบบนั้นนะครับที่ระวังไว้เล็กๆเท่านั้นเองไม่ได้เกิดปัญหาอะไรหนักเรามาดูกันนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่ามันจะเจอเรื่องราวมากๆเลยนะครับแต่เป็นเรื่องราวที่คุณได้รับโอกาสใครๆก็เข้าหาคุณใครๆก็อยากให้คุณช่วยเหลือใครๆก็อยากให้คุณทำสิ่งนี้คนอื่นไม่เอาต้องเป็นคุณเท่านั้นรับเป็นที่ปรึกษาช่วงนี้เลยนะครับรับเป็นคนดูแลรับผิดชอบก็ช่วงนี้เลยละฮะเช่นเดียวกันแต่ทุกอย่างนะครับแก้ไขสำเร็จผ่านการงานแก้ไขสำเร็จผ่านทุกอย่างผ่านเลยแทบจะไม่มีอุปสรรคอะไรเพียงแต่ว่ามันมากเกินนั่นเองนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเรียกได้ว่าการงานความรักการเงินทุกอย่างคุณจะต้องจัดการด้วยตัวคุณเองทั้งนั้นแหละครับคุณสองมันจึงทำให้สัปดาห์นี้คุณสองนั้นค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วก็คิดว่าจะต้องจัดการวางแผนอย่างไรอาจจะมีความเครียดเล็กๆแต่ไม่ได้เยอะมากครับสบายๆผ่านไปได้จ้าเรามีเคล็ดลับมาให้คุณสองนะครับก็ในเรื่องของการทำหนังสือสวดมนต์นะครับหรือสวดมนต์นั่งสมาธิเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงคือเรื่องการทำเกี่ยวกับความสว่างไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับหลอดไฟนีออนหลอดไฟต่างๆรวมไปถึงเทียนนะครับที่เพิ่มแสงสว่างรวมไปถึงหนังสือสวดมนต์ด้วยก็เพิ่มแสงสว่างเช่นเดียวกันการให้คำปรึกษาคนอื่นหรือการให้ธรรมทานก็เป็นแสงสว่างเช่นเดียวกันนะครับต่อกันด้วยนะครับฮวงจุ้ยของคุณสองว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเน้นย้ำกันสองจุดเท่านั้นนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็คือจุดของหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านของคุณสองแต่ละคนนะครับต้องดูให้สว่างสะอาดนะครับให้แสงเข้าลมเข้าทางหน้าบ้านจะดีที่สุดไอ้ทางหน้าบ้านที่บอกหมายถึงประตูใหญ่เข้าตัวบ้านนะครับส่วนใหญ่แล้วคนทุกคนมักจะเข้าประตูเล็กนะครับหรือประตูโรงจอดรถไม่ดีเลยนะครับเปิดประตูใหญ่บ้างนะครับประตูใหญ่เขาเรียกว่าประตูมังกรประตูรับทรัพย์เป็นปากของมังกรเลยละฮะถ้าปากไม่ค่อยเปิดนะฮะแล้วเงินมันจะเข้าอย่างไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดูปากมังกรดีๆนะครับนั่นคือประตูใหญ่นะครับให้ดูให้สะอาดแล้วก็สว่างเปิดประตูรับลมเข้าบ้างรับแสงเข้าบ้างจะทำให้ดีขึ้นจุดที่สองก็คือห้องนอนนะครับห้องนอนเอาให้สว่างหน่อยนะครับอย่าได้มีสิ่งใดที่จะทำให้ดูอึมครึมมืดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในเวลากลางวันที่เราไม่อยู่เนี่ยเราก็เปิดผ้าม่านให้สว่างสดใสซะบ้างนะครับให้แสงมันส่องเข้ามาบ้างมันจะทำให้การเงินหมุนคล่องการงานหมุนไปได้ง่ายๆมันทำให้ราบรื่นนั่นเองแหละครับนั่นคือฮวงจุ้ยต่อกันสุดท้ายแถมให้เรื่องของปีนักษัตริย์นะครับปีนักษัตริย์สามปีนี้นะครับที่จะต้องเจอในเรื่องที่จะ ต้องระมัดระวังเรียกได้ว่าย่ำแย่กว่าคุณสองทั่วๆไปครับได้แก่ปีชวดนะครับปีระกาแล้วก็ปีเถาะนะครับที่จะต้องระวังและสามปีที่จะเฮงกว่าคนอื่นเฮงกว่าคุณสองคนอื่นนะครับก็ได้แก่ปีมะแม่นะครับปีจอแล้วก็ปีขาลเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครก็ตามที่อยู่ปีนักษัตริย์ไหนยังไงก็ต้องพึงระวังไม่ประมาทดีที่สุดนะจ๊ะและนี่ก็คือการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขสองทั้งหมดนะครับสุดท้ายแล้วมันเป็นแค่ความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมโปรดใช้สติคิดเสมอนะครับทำดีได้ดีทำไม่ดีมันก็ได้ไม่ดีนั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงและสัจธรรมที่สุดนะครับฝากไว้ให้คิดสักนิดหนึ่งนะฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามชมฝากเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณนะครับคุณสองขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัณยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปขอบคุณครับ